ครับ ดอกบ่บานแล้วตอนนี้ เพราะว่าดอกมันแก่นะครับ แก่ไปหมดแล้วนะครับ บ่เหลืองละ โรยราไปตามอายุนะครับ เพราะว่ามันแก่เนาะ นี่หนองบัวแดงครับ อำเภอเชียงรุ้ง จัดงานวันที่ 23 24 นะครับ พฤศจิกายน ทุกๆ ปีนะครับ ครับ นี่ก็ตี้รำวงนะครับ มีเมื่อคืน เมื่อแหมคืนนึ่ง ตอนนี้เจ้าของเครื่องกำลังทดลองเครื่อง เทสเครื่องอยู่ครับ ครับ ทะเลาะวิวาทปรับ 50,000 บาท ครับปี้น้อง ตอนนี้มาตี้กาดดอยหลวงแหมแล้ว ไปแอ่วตี้เชียงรุ้ง งานดอกไม้บาน งานดอกบัวแดงนะครับ ดอกทานตะวันบาน แล้วก็เลยมาตี้กาดดอยหลวง มาซื้อของกิ๋นเล็กน้อย ก่ำลังหาของ หาอาหารอยู่ ผักกาดก็มี
เออ มาเนี่ยเพ่
ผักกาด ผักกาด โอ้ งามงาม มาแอ่ว มาแอ่ว เออ มาแอ่ว นี่ ปะเขย
ไปไหนมา
ปะญาติ
ไปไหนมา
มาแอ่ว ครับ นี่แตงโมปั่น ครับ แตงโมก็คือยาโด๊ปนะครับ ครับ นี่ ครับ ทำอาหาร ทำขนมขายคืนนี้ คืนสุดท้าย เนี่ย ลูกชิ้น 10 บาท 10 บาท
ไป กลับคณะดีกว่า
นี่ครับเพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์วันนี้หกคัน หกคัน ร่างกายแก่ แต่ใจมันหนุ่มนะครับ นี่ข้าวควบ ข้าวควบ กิ๋นไปละแผ่นแล้ว
เป๋นจะใดพ่องเจ้า
อร่อยครับผม
ใส่ไข่นักอะ
อ๋อ
ใส่บะเป้า ใส่งา น้ำตาล
โอ้ อร่อย อร่อย วันนี้มาเชียงรุ้งนะครับ เวียงเชียงรุ้งครับ ครับ มาเถิงตี้แล้วครับ ครับ มาผ่อ ข้าวอย่างไรนี่ ข้าวควบเนาะ
คนเมืองเปิ้นฮ้องข้าวควบ
อ๋อ ข้าวควบเปิ้นก่ำลังผิงอยู่ อ๋อ โลโล
ไปคนแผ่น
โอ้ โลโล สี่แผ่น 20 มาเลย สี่แผ่น 20 น่ะนี่นะ ครับผม นี่ ถ้าจะล้ำเนาะ กิ๋นคุณก็อร่อย
ห้าแผ่นก็ได้ก็
ครับ นี่ครับ เวที
โอ้ย ไหว้เจ้า อะไรอย่างกับแบง
คงจะเถิงเงิน ก็แลงมันครับ แลงมันคงจะจัดงานละ
เมื่อแลงอะคนจะนักเจ้า
ครับ มันแลงคนจะนัก เฮาก็ต้องปิ๊กบ้านละหาหนาว
แอ่วก่อนก่ะ มาผ่อเปิ้น โอ้โห ร้องเพลง
โอ้ ตึ๊บ บ่คุยกั๋นแล้ว
ครับ นี่เปื้อนๆ ต้องมาบ่แลงก่อนนะครับ คนจะนัก ต๋อนนี้คนก่ำลังจะเริ่มจะมาละ ครับ นี่เวที นี่เวทีครับ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ ชื่องานดอกบัวงาม ทานตะวันบาน ที่เวียงเชียงรุ้ง ครับ ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้กระทงก็มี ครับ ป้อก๊าแม่ก๊า มาจ่ายกาดกั๋นนักๆ ครับ แค่ ครับ สะปะสะเปดของกิ๋นครับ ของกิ๋นมีเยอะๆ ดู ตี้กาดดอยหลวง ตี้กาดดอยหลวง วันนี้วันศุกร์ อาหารนัก อาหารนัก อาหารหลาย ชอบหยังมักหยังซื้อเลย ครับ บวบก็มี โอ้ อาหารหลากหลาย อาหารหลากหลาย แมงก็มี รถด่วนก็มี อาหารนัก อาหารนัก โอ้ เผิ้งก็มี มะนิ่ว มะนิ่วก็มี ครับ แห้ว แห้ว ครับ โอ้โห ไก๋บ่สิ้นสุด นัก กลับคืน กาดดอยหลวง อยากกิ๋นหยังมาตี้กาดดอยหลวงเน่อ ครับเน่อ ครับปี้น้อง ต๋อนนี้เดินลัดเลาะกับเปื้อนๆ ชอบอาหารอะหยังซื้อเลย โอ้ มันหยังนี่ ฟานกะ
ควายน้อยครับ โอ้ ควายน้อย
ควายน้อย
ควายน้อย ควายน้อยเนาะ ควายน้อยเนาะ
อ๋อ ฟาน ควายน้อย ควายน้อย
ก็คือว่าเป๋นฟานนี่กะ
น่ากิ๋น น่ากิ๋น
เนี่ย นี่ใช่เหรอ เอาตัดเนี่ยมา
โอ้ ใส่เหมาะ
ใส่เหมาะอ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ไปยัง ตอบกันหมดละ ไส้หวานไหน นี่ ไส้หวาน
เดินลัดเลาะดูอาหาร
ส่วนมากจะลูกช้างขึ้นมาครับ ตัวใหญ่หน่อย
มักอย่างพ่อง มักอย่างพ่อง
กินครบเลยครับ
โอ้ อันม่วงๆ แม่แก้ว แม่แก้ว
เขียวหัวใหญ่ๆ
อันนี้เหลืองๆ เนาะ อันนี้ม่วงๆ นี่ นี่
อันนี้ม่วง
อ๋อ ใครได้ม่วงๆ
เออ เนี่ยเจ้า
โอ้ คัดม่วงๆ หื้อกันมา เนี่ย อุ้ยเอ้ย
กิโลเจ้า
สัก 2 โลป่ะนะ
2 โล 2 โล
เดี๋ยวแม่แก้วไปกินละนะครับ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง
ในว่าโก้ ไอ้ใส่เดี่ยวโลกาแมวลอดหัว บ้านน้องกินแกงฮังเล ส่วน